โอเคครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมอยู่กับผมช่อง ATC นะครับซึ่งวันนี้ผมจะเปลี่ยนเกมอีกแล้วนะครับวันนี้ผมจะมา ไม่ได้อันนี้แบบไม่ได้มาเล่นอะไรนะแต่อาจจะเล่นนิดหน่อยนะวันนี้ผมจะมาทำเป้าหมายอันที่ยิ่งใหญ่นั่นก็คือ การหาไอเนี่ยไอร้านค้าเนี่ย ผมอยากได้สิ่งหนึ่งนะครับนั่นก็คือสิ่งนี้เลย KURONAMI VANDAL ผมอยากได้มากไอ้ KURONAMI VANDAL ผมเป็นคนอื่นใช้แล้วมันแบบเท่อะสีเนี้ย เท่ มันก็สีเนี่ย มันแล้วแต่ความชอบนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะที่ผมอยากได้ปืนนี้นะ เพราะว่าปืนนี้เป็นขวัญใจเดียวของผมนะครับ ที่ผมแบบชอบแบบแนวนินจาอะไรเงี้ย ผมเลย จะลองทำคลิปดูว่าโอ้ไอเนี้ยไอร้านค้าเนี่ย KURONAMI VANDAL อ่ะมันจะมาขายตอนกี่ มันจะมาขายวันที่เท่าไหร่ ผมเลยจะลองทำดูนะครับ อันนี้คือวันที่1นะฮะ มาดูร้านค้าเลย 3 2 1ไม่ขายอ่ะ อันนี้อะไรอ่ะ เป็นแล้วปะ อ่านไม่ออกแต่เป็นแพลตฟอร์มนะ เฮ้ยไอ้ปืนนี้นี่ว่ามันยิงแล้วมันจะแบบ เกล็ดหิมะ จะมีหิมะเกาะใช่ไหม เออ ประมาณนั้น อันนี้ก็ ผมรู้สึกไอ้แบบไอ้แนวกาแล็กซี่แบบนั้นมันไม่ค่อยสวยอ่ะ มันเล่นแล้วมันลายตา โอเคเท่ากับวันแรกไม่มีนะ โอเค รอวันถัดไป โอเคครับ ที่2ของการเปิดร้านค้า ดูกันว่ามันจะเข้าไหม 3 2 1 แม่งมาเป็นคู่กันเลยอ่ะ Ghost Spectre Spectre อันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้มัน เหมือนเห็นคนใช้อยู่นะ อ๋อ เป็นแบบเหมือนเกมอะไรแบบนี้ ตอนนี้ก็ KURONAMI ยังไม่มานะฮะ เออ รอต่อไป โอเคนะฮะ วันที่3นะฮะ มาดูกันว่าขายไหม 3 2 1 ไป เฮ้ย พัดมาว่ะ แล้วก็มีดไม่ค่อยดี รีเวอร์ มันแล้วแต่คนนะ แต่ว่าผมไม่อยากได้มีดนะ ผมอยากได้ KURONAMI VANDAL มากกว่า เพราะฉะนั้น ไม่เอานะ ผมยังไม่ซื้อนะฮะ ไปกันต่อ วันที่4ของการเปิดร้านค้า ไปดูกัน 3 2 1 ไป โอ้โห เฮ้ย อันนี้ดีนะ รีคอน ใช้ได้ ใช้ได้ แต่ไม่ซื้อนะ ไม่ซื้อ ผมจะเอาแค่ KURONAMI โอนินก็ดี อันนี้ผมรู้สึกเฉยๆไปหน่อย นี่ต้องปืนนี้ อะไรวะ อ่านไม่ออกแต่เป็นโอเปอเรเตอร์ ปืนดีแต่ผมคิดว่ารอซื้อในอันนี้ถ้าเกิดได้ ไอ้ตลาดกลางคืนน่ะ น่าจะซื้ออยู่แต่ผมจะไม่ซื้อนะเพราะว่าผมอยากได้แค่ KURONAMI VANDAL เท่านั้นไปกันต่อ มาครับวันที่5ของการเปิดร้านค้าไปดูกัน3 2 1โอ้ ไอ้เหี้ย เดี๋ยววันที่6นะไปดูกัน3 2 1ไป โอ้โหไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยโอดิน ปืนอะไรจำไม่ได้เหมือนเคยเห็นอยู่นะ อันนี้ เฮ้ยอันนี้ก็ดีนะอะไรวะ พาม คาเลมบิด แต่ผมคิดว่าเราจะไปหาในตลาด กลางคืนเราจะคุ้มกว่าแต่ถ้าเกิดแบบอยากได้แบบรวดเร็วก็ซื้อได้เลยแต่แบบในใจผมก็แบบมีแค่KURONAMIอะผมจะไม่ซื้อแล้วกันนะไปกันต่อ มาวันที่7นะฮะไปดูกัน3 2 1ไป โอ้โหไอ้เหี้ยแม่งหนักกว่าอีกชิบหาย Sheriff อ๋อเหมือนอันนั้นเลย skin เหมือนของไอ้อันนั้นอะโอดินอะ เฮ้ยหรือไม่ใช่วะ เฮ้ยมันดูสวยกว่านะ จริงๆเฮ้ยมันไม่ได้สวยมันเท่ Sheriff แล้วก็อันนี้โอ้ปืน มันแล้วแต่คนชอบอะแต่ผมไม่ชอบแล้วกัน โอเควันนี้ก็เกลือแดกเหมือนเดิมนะโอเค ไปกันต่อ โอเคครับวันที่8นะมาไปดูกัน3 2 1ไป จังเน่าไอ้เหี้ยเฮ้ยแต่อันนี้ดีนะ เฮ้ยดีนะ เฮ้ยเนี่ยปืนนี้ดี บอกเลยสาวๆชอบโอเคไปกันต่อ โอเคฮะวันที่9ของการเปิด หาKURONAMI VANDAL นะฮะคลิปมันอาจจะแบบ ดูไวนิดนึงนะแต่คนอัดคลิปแม่ง รอไปเกือบแบบตอนที่9วันแล้วนะก็รอ9วันมา3 2 1ไป เฮ้ยเฮียทำไมมันกึ่มจังวะเฮ้ยแต่อันนี้ดีนะ อะไรอะ เมดพัง มันเป็นเหมือน Butterfly หรือButterfly อันนี้มันก็แบบพอสวยอยู่นะ อันนี้โอ้โหทำไม skin นี่มันชอบมาวะ มันเป็นอะไรกับรหัสผมเนี่ยโอเค โอเคไปกันต่อ โอเคครับโอ้ยวันที่10เกมอัปเดตแล้วนะตัวละครใหม่อะไร agent ใหม่ อ๋อชื่อว่าอะไรวะไว้ โอเค วันที่10ของการเปิดนะฮะว่าKURONAMI VANDAL จะเข้าไหมดูกัน3 2 1เฮ้ยทำไมมันขยี้จังอ่ะ อันนี้น่าจะดีสุดแล้วมั้งไอ้เนี่ยพามเนี่ยไอ้เนี่ยไอ้เนี่ยไอ้เซตเนี่ย เฮ้ย ไปต่อวันที่11กันเลยนะครับ โอเคครับวันที่11ของการเปิดร้านค้านะฮะไป3 2 1ไป โอ้โห เฮ้ยขอดูเซตใหม่อ่ะ 2175 ฟรีในชุด เฮ้ยสวยอยู่นะ Phantom มา โอเคแม่งอย่างเกลือเลยวันนี้ไม่มีอะไรน่าต้องรีวิวหรอกไปวันที่12ต่อเลยครับไป โอเคมาวันที่12ไปดูกัน อะไรบ้างเนี่ย เฮ้ยทำไมมันคล้ายๆKURONAMIเลยวะอันนี้ของก๊อปเหรอ วันนี้อะไรไก่อะไก่คุณใจเอาสวยอยู่สีฟ้าเนี่ยแต่มันมีลางไอ้นี่ไอ้มันอาจจะเป็นลางบอกเหตุก็ได้ว่ามันอาจจะมา มั่งนะ โอเคครับวันที่13นะฮะไปดูกัน3 2 1ไป เฮ้ย RTX RTX เอ้ยซื้อดีเปล่าวะ <laughs> หีบาย ไม่สิ่งที่เราอยากได้คือKURONAMIเราจะไม่ซื้อ เราจะไม่ซื้อนะ ดีป่าวะ ผมไม่ซื้อนะผมไม่ซื้อผมจะซื้อเพียงแค่KURONAMI VANDAL ปืนเดียวจะไม่ซื้อนะไปต่อวันที่13ต่อเลยครับไป มาโอเคครับวันที่14ไปดูกัน3 2 1ไป โอ้โหปืนอย่างพลาสติกเลยปืนเหี้ยเลยเนี่ย <laughs> Phantom แม่งโดนเป็นพลาสติกงานวัดชิบหายเลยอะไรเนี่ย โอ้โห โคตรกึ่มโอเควันนี้KURONAMI VANDAL ไม่มาเหมือนเดิมนะไปกันต่อ โอเคครับวันที่15นะครับไปดูกัน3 2 1ไป โอ้โหมีเจ็ตมาแต่ผมก็รู้สึกว่าผมไม่ค่อยถูกใจมีเจ็ตนะเพราะรู้สึกเอฟเฟกต์มันน้อยไปโอเคครับวันนี้KURONAMI VANDAL ก็ไม่ขายเหมือนเดิมนะไปวันถัดไปเลยดีกว่าไป มาวันที่16นะครับไปดู3 2 1โอ้โหไอ้เหี้ยม่วง ม่วง3น้ำเงินเฮ้ยฟ้า1อันนี้เมื่อไหร่นั้นเลยไอ้กาแล็กซี่ไอ้นั้นอ่ะไอ้เชอรีมอันนั้นอ่ะ แม่งลายตานะไม่ค่อยชอบนะโอเคเท่ากับว่าวันนี้ก็ไม่ขายเหมือนเดิมนะ ไปกันต่อเริ่มท้อแล้วนะ มาฮะวันที่17นะฮะไปดูกัน3 2 1เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว ไอ้เหี้ย มาแล้วซื้อซื้อซื้อแค่นั้นแหละไอ้เหี้ยกูซื้อแค่นั้นแหละกูซื้อกูซื้อ ได้แล้ว ได้แล้วโอ้ย ไอ้เหี้ย อัพเลยพูดไม่ออก ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยล้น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 กูล้นกูล้นอัพเลยเหี้ยอัพที่รอเหี้ยอะไรสัตว์สีต่างๆเออกูรวยซื้อซื้อเลย ซื้อเออไอ้เหี้ยโห แม่งมาแล้วเฮียซื้อกูซื้อหมดบ้านกูรวยกูซื้อหมดกูซื้อหมดสีดำสีดำสีม่วงสีม่วงติดไปเลย ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยแม่งมาแล้ว แล้วคือแบบโดนผมโดนสาปแช่งไงโดนสาปแช่งไงไม่ได้KURONAMIไงวันเนี้ย แต่แม่งมาไอ้เหี้ยเดี๋ยว buddy โอ้โหไม่มี buddy ชิบหายแล้ว buddy อะไรดีวะ อันนี้แล้วกันอันนี้อันนี้อันนี้เอออันนี้แล้วกัน เฮ้ย เฮ้ยโอเค คลิปนี้เฮ้ยเดี๋ยวเล่นให้ดูแล้วกันเดี๋ยวเล่นให้ดูแล้วกันโอเคไป ผมขอเล่นแบบแรงก็แล้วกันนะครับ ตัวที่ผมเล่นก็คือจะเป็นเลน่านะเพราะว่าผมชอบเล่นแบบแนว duelist อะไรอย่างงี้
Cutting their vision.
โอ้โหไม่ได้
Check mid. No one here, no one here, no one here.
Flash, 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 flash.
Go, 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 go.
เฮ้ยไม่โดนหัว ไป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  rotate rotate
I will kill you. On your back.
They
ไปแล้วไป B แล้ว
They gonna be, they gonna be.
go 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 ไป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 
Shoot him, shoot him.
สว
Nice.
ย
Haha.
อุ้ยKURONAMIเนี่ยจริงปะเนี่ย โอ้ยสีผมชอบสีม่วงนะ จะแบบเป็นแบบคลื่นน้ำดำทมิฬ เชี่ยเสียงแบบทรงญี่ปุ่น ไอ้เหี้ย หรือมันไม่ใช่ญี่ปุ่นวะ แต่ผมว่าใช่นะ
They here, they here.
แต่ skin
Oh my.
ไม่เกี่ยวแต่สิ่งที่เกี่ยวก็คือผมน่าจะยิงได้หรือเปล่าเหอะไม่รู้อะ เออ นั่นแหละ
Still in sight.
Oh shit.
<laughs>
One enemy remaining.
โอ้ยแฟนหาพ่อเด็กผม
Spike down B. Flawless.
นี่ เพีย ฝนตก หูยกลางสายฝน ไอ้เหี้ยโคตรเท่ สมแล้วที่ต้องรอ17 วันเนี่ย
Yeah.
ว่าแม่งจะได้มา โอ้โหเฮ้ยแม่งเท่ว่ะ เดี๋ยวแฟงให้
Spike down A.
Jet anti, jet anti.
เจ็ดอันติโอเคได้เลย
Careful jet.
เอ้า sorry sorry
<sighs>
เชี่ยอุ้ยเติมตอนแม็กตอนเติม กระสุน
One enemy remaining.
อุ้ย
Nice.
ตอนเติมกระสุนอย่างเท่เฮียโอ้ยแบบมันเป็นยังไงอะเหมือนดาวกระจายอะดาวกระจายเติมเนี่ยนั่นนะ
Guess they're fond of losing.
ไป เดี๋ยวไปมิดให้
Stealing sight. Spike down B. One enemy remaining.
ฮะกูไม่ได้ซื้อก่อนเหรอเมื่อกี้นะ
Nice.
เออไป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 เออรู้แล้ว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 เออ
All that confidence.
เฮีย
Reloading.
ไม่ผิดหวังนะ skin นะ
Need a drop.
Should I flash anybody?
Thank you เฮ้ย
You want it?
แค่เล่นคนเดียวไม่พอนะ ต้องแบ่งคนอื่นใช้ด้วย เล่นแบบ 2 in 1
Let's play.
มาไหมไม่มา โอ้ย โอ้โห คุโรนามิกูนี่อ่ะคุโรนามิกู เออมีจังคมเลยคนนี้ ไป
One enemy remaining.
เฮ้ย
Last player
Oh.
Oh my God.
standing.
I'm sure.
Cutting through.
Careful, careful. Nice.
เฮ้ย เพื่อนอย่างคม เฮ้ย สไปทันปะวะ
We get it.
ไม่นะ ทัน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 โอเค
Yes, sir.
เฮียแอคได้แอคหน่อยแอคหน่อยอีเฮียโอ้ยเฮีย
Match point.
เฮ้ย อีกแค่เพียงเอื้อมจะชนะแล้ว
Who wanna Vandal?
ทีเดียวเฮ้ย มาไหนๆก็จะชนะละกดไปเลย
Back soon.
Ah, shit.
ว่าได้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 
My bad, my bad. Oh, get out, get way out, man.
You want to play? Let's play.
No.
กูไม่เกี่ยวดีกว่า
You want to play? Let's play. I don't want to play.
Wanna
เฮ้ย ไปดีกว่าเว้ย
Go, go with team, go with.
เฮ้ย เพื่อนโคโรนามิสวยมาก
Don't. Just
One enemy remaining.
เฮ้ยเพื่อนคมมาก
Nice, nice, nice,
คมมากเพื่อนโคโรนามิสวยมากเพื่อน
Kill mid, kill mid.
โคโรนามิโคโรนา มิ
Kill more, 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 more.
Last player standing.
Sorry,
See the market, see the market.
Market เออ market
No peeking.
Hey, no, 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 no.
Hey!
Bro, bro, bro.
Hey, yes, yes. Okay. Spike, spike. Around the spike.
What's that? The splash.
หุย
Nice.
สวย
Nice. Thank you, guys.
Attackers win.
นี่คุโรนา มิอย่างคมอ่ะ
Hey, good game.
Good team, good team.
GG อ่ะต่อมาผมจะมารีวิว KURONAMI VANDAL นะ ผมใช้สีม่วงแล้วกันนะเพราะว่าสีผมชอบสีนี้สุดละ มาอันดับแรกการยิงของมัน ผมรู้สึกว่ามันไม่แบบ เสียงมันไม่ค่อยแหลม มันไม่แหลมเกินไปแล้วมันก็แบบ ไม่ได้เบาขนาดนั้นอะ ประมาณแบบใช้ได้เลยอะใช้ได้ ผมเพิ่งรู้นะเนี่ยกระสุนน้ำมันเป็นกระสุนสีดำนะ กระสุน ใช่ปะกระสุนอ่ะต่อไปไอเติม magazine นะ เชี่ยเป็นแบบดาวกระจายน้ำแล้วมันจะมีลูกเล่นด้วยนะลูกเล่นไออันเนี้ยไอข้างบนมันจะเปิดเลยแล้วให้เราเอาดาวกระจายน้ำมาเติมกระสุนอะ แล้วก็ปิดเนี่ย อ่ะนี้กด Y ผมไม่แน่ใจมันมีกี่เสียงอ่ะเดี๋ยวผมกดไปเรื่อยๆเลย เสียงก็จะมีประมาณนี้นะไม่รู้มีกี่เสียงเดี๋ยวผมขึ้นให้แล้วกัน ต่อไปกดเล็ง มันดูไม่เลอะตานะ ไม่ค่อยเกะกะตามากเท่าไหร่พอใช้ได้ ต่อไปมาดูการดีไซน์ปืนดีกว่า การดีไซน์ปืนดูเรียบเรียบหรูไม่เลอะตา ดูหรูหรา ดีไซน์สุดเท่ แนวนินจา โอเคครับผม คลิปนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ ในการตามหา KURONAMI VANDAL ใช้เพียงแค่ 17 วัน ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้คลิปนี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายครับ